ครอบครัวตึ๋งหนืด ตอน ตำนานบ้านตึ๋งหนืด ตอนที่หนึ่ง รักแสนหวานของพ่อกับแม่ ที่รัก อืม สองร้อยบาท ใช้เงินตั้งสองร้อยบาท ซื้อของ ซื้อของขวัญวันเกิดทำไปได้ยังไง คือว่า ช่วงนี้ เห็นคุณที่ทำงานที่ร้านเหนื่อยมาก มือหยาบร้าน ไปหมด ก็เลยคิดการใหญ่เฮ้อ ปัญหาที่ไม่ใช่มือ แต่เป็นหัวใจอันแสนเจ็บปวดของฉันที่เสียเงินสองร้อยบาทเออ จนผมกลัวแม่โกรธก็เลยไม่มีของขวัญ อืม อยากจะกล้าอวดวันวันเกิดแม่ทั้งไม่มีของขวัญสักสักชิ้น บ่ให้ของขวัญแม่ก็โกรธ ผมไม่ให้ของขวัญให้แม่ แม่โกรธจะแม่จะเอายังไงกันแน่ อะไรหรอครับ ฮัลโหลให้บัตรล้างจานกับบัตรความ ทำความสะอาดอย่างละสองใบ เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ บัตร ล้างจาน แม่บอกไม่ให้ใช้เงินซื้อแต่ไม่ได้บอกว่าไม่เอาของขวัญ โอเคโอเคก็น่าจะบอกกันก่อน นี่ไงครับ นี่ไงครับของขวัญ ไม่ขี้เหนียวให้ ให้แค่บัตรล้างจานหรอก ผู้มีพระคุณอย่างแม่ต้องของขวัญที่ยิ่งใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก อยากเดินไม่เรียนใช่ไหม นี่ไม่ใช่เกมเศรษฐีนะ จะให้บัตรท่องเที่ยวรอบโลก ทำไมล่ะครับแล้วก็เขียนใส่ กระดาษเหมือนกัน ไม่ไม่ได้สักแต่แต่เขียนใส่กระดาษแบบนี้แบบนั้นไม่ใช้ได้จริงฉันช่วยแม่ทำงานทำงานบ้าน แหมนึกว่าเขียนเอามัน เมื่อก่อนคุณคุณก็ คุณก็เคยให้ของขวัญด้วยใจ แต่ฉันนี่เปลี่ยนไปใช้เงินซื้อของขวัญฉันหมดศรัทธา เวอหา หมดศรัทธา แม่โกรธพ่อก็สติหลุด เราต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องทำให้แม่หายโกรธก่อน แค่เห็น เห็นหน้าตารัก น่ารักน่ารักรักน่ารักน่ารักของฉันแม่ก็หายโกรธแล้ว เห็นแล้วจะปรี๊ดแตกว่า เดินละสิ แม่คะอะไร ตอนสาวๆแม่ฮอตมากเลยใช่ไหมคะโอ้ ไม่หรอก ก็แค่มีหนุ่มหลายคนมาจีบแม่เออ ดีจัง สมัยนั้น คนคนคงนิยมของแปลกนะครับหา ห้ามโผล่หัวมาอีกนะไปดูไปดูแลพ่อแล้วกันอืม พ่อแต่งงานกับคนน่ากลัวอย่างแม่ได้ยังไง พูดอะไรน่ะแม่ของลูกเป็นผู้หญิงที่ที่งดงามที่สุดในโลก เพราะชอบของแปลกๆจริงๆด้วย สม ที่สมัยที่เป็น เหมือนกันแม่ของลูกลูกฮอตมากฮอตมากพ่อต้องพยายาม ได้กว่าแม่ยอมเปิดใจ คุณโรสควรจะเลือกผมหรือเลือกเขาอืม ผู้ที่ก็ว่าฉันจะไปพูดคุณ ยูลุยส์ คุณคุณโกโร่เป็นตอนเย็นนะคะใครใครรู้วิธีเป็นเศรษฐีฉัน จะคบคนนั้น วันต่อมา วันสำคัญต้องใส่ชุดที่สวยที่สุด พี่พี่เป็นหวัดไม่ใช่เหรอจะไปไหน เมื่อวานกินยาดีขึ้นแล้วไปก่อนนะโดจิ กลิ่นอะไร ร้านน้ำชา ได้คำตอบหรือยังคะ แน่นอนครับวิธีจะเป็นจะเป็นเศรษฐีง่ายที่สุดก็คือการการรับมรดกจากพ่อแม่ฮ่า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  พ่อแม่ของคุณเป็นเศรษฐีนี่นาเป็นวิธีที่ง่ายจริงด้วย ใช่ครับเป็นเศรษฐีง่ายจะตายฮ่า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  กลิ่นอะไร ชุดคุณโรสมีกลิ่นลูกเหม็นฮึ่มฮึ่ม ฮึ่มฮึ่ม แล้วผมเดียวนะครับ ค่ะ พางคุณโรสของขวัญเพื่อคุณลองลองใส่ดูดูสิครับ ฉันบอกแล้วว่าไม่ขอรับของขวัญ งั้นของั้นฉันขอตัวก่อนนะคะถึงเวลานัดคุณโกโร่แล้วแต่ช่วงนั้นมีกลิ่นอะ ถ้าถ้าบอกไป ก็เดี๋ยวก็ใส่ชุดใหม่ ไปหาไปหาเอาเอาโกโร่สิ ปล่อยให้ไปแบบนี้ถ้าถ้าเจ้าโกโร่พูดเรื่องกลิ่นขึ้นมาคุณโรสจะเสียหน้าที่ ทีนี่คือ ที่ทีนี่ ก็จะ ฮะ
ทีนี้
ทีนี้ก็
อยากไปชาร์จแบตก่อนนะ
จะ
ว่าจะลงไปกินข้าวก่อนนะ
ครับ ที่นี่ก็จะคิดถึงเราฮือฮือ คุณโกโร่ได้คำตอบเรียงคะ การประหยัดครับ ประหยัดเหรอ การประหยัดคือวิธี ที่จะเป็นเศรษฐีอย่าง อย่างยั่งยืน เป็นวิธีการเป็นเศรษฐีอย่างยิ่ง ยืนจริงด้วยนะคะ อย่างอย่างยั่งยืน จริงจริงด้วยนะคะ ได้กินลูกเหม็นจากชุดคุณโรสขอโทษนะคะฉันเป็นหวัด ไม่เป็นไรครับเป็นหวัดก็เลยไม่ได้กินไม่ไม่ได้กลิ่นสินะ หิวแล้วไปกินข้าวก่อนเถอะครับ ขอเข้ามาอีกแล้วเหรอคะ เปล่าครับวันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้พบคุณขอเลี้ยงข้าวคุณสัก สักมื้อ จริงเหรอ มหาวิทยาลัย ร้านประจำผมเองเชิญกินเลยครับค่ะมาโรงอาหารของนักศึกษาที่ ที่ราคาโล ราคาถูก กว่าร้านอาหารข้างนอกสมเป็นสมกับที่เป็นคุณโกโร่ ขอไปเข้าน้ำหน่อยนะคะครับตามสบาย ขอที่ฉีดน้ำหน่อยได้ไหมครับนี่ค่ะ ผม ผสมกับ ผสมน้ำกับน้ำส้มสายชู ทำอะไรคะอ้าวคุณโรส ไฟฟ้าสถิตนะครับนะครับเดี๋ยวคุณโรสจะไม่สบาย ตัวก็เลยฉีดน้ำหรอคะ กลับมาแล้ว พี่ครับลองดมกลิ่นเสื้อผ้าในตู้สิ เฮือก อีกลิ่นอะไรน่ะลูกเหม็นนี่ ใช่ เสื้อที่พี่ใส่ ก็แขวนอยู่ในตู้เหมือนกันกลิ่นลูกเหม็นแรงมาก พี่เป็นหวัดไม่ได้กลิ่นสินะ แต่ตัวนี้ไม่มีกลิ่น ไม่หรอก ต้องมีกลิ่นแน่ๆ คุณลุย คุณลุยถึงได้ซื้อชุดใหม่ให้เปลี่ยน อายจังเลย แต่ทำไมตอนนี้ไม่มีกลิ่น อ๋อ ที่ฉีดน้ำนั่น ถือว่าตั้งแต่เย็นหวัด หวัดดีขึ้นแล้วแต่ไม่มีกลิ่น กลิ่นต้องหายไปหลังจากมีอะไรที่ฉีดที่เสื้อแน่ๆ คุณโกโร่คงกลัวว่าฉันจะไอก็เลยแอบทำให้ คุณรุธเลือกแล้วใช่ไหมครับ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันเลือกวิธีที่จะเป็นเศรษฐีอย่างยืนยัน ยั่งยืน มากกว่าวิธีเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆ และ แล้วแม่ ก็มารู้ก็มารู้ทีหลังว่าพ่อ เอานะเอาน้ำผสมมาน้ำส้มสายชูฉีดเสื้อกำจัดกลิ่นให้พ่อหล่อมาก ที่บอกว่าที่บอกว่าวิธี ทำให้เป็นเศรษฐีคือการประหยัดก็เท่มาก ใช่ไหมคะใช่ไหมล่ะแม่ถึงได้แต่งงานกับพ่อ แต่คนที่เคยให้ให้ความหวังดีเป็นของขวัญคนนั้นกลับแก้ปัญหาง่ายๆด้วยเงินอภัยให้ไม่ได้ กริ้ว กริ้วอีกแล้ว ได้วิธีจากพ่อในอดีตแล้วแบบนี้ต้องทำให้ไม่ให้กดได้ได้แน่แฮ่ ด้วยนึกถึงตอนนั้นจัง ถ้าทำให้ แม่ประทับใจเหมือน เหมือนตอนนี้แม่ต้องหายโกรธแน่ ประทับใจเหรอทำไงดี ให้ใจซื้อไก่เยอะๆให้แม่ไงครับอย่ามาใช้วิธีแบบคุณลุยส์ ตอนนั้นพ่อรู้ใจแม่ว่าว่าต้องการอะไรนี่คะ และตัวนี้ล่ะ ใช่แล้วช่วงนี้แม่มีปัญหาอยู่ขอบใจนะฮารุ พ่อกับแม่ต้องคืนดีกัน ได้ก็เพราะลูก เพราะความรักของพ่อพ่อกับแม่ต่างหากล่ะ ขอโทษนะที่ผมที่ผมลืมใส่ใส่ใจคุณ อ้างว่าว่ายุ่งว่ายุ่ง อ้างว่ายุ่งผมมีของขวัญอื่น อื่นอีกดีกันนะ ของขวัญของขวัญอะไรขอดูก่อน นี่ไงของขวัญของผม หืม อะไรคะ ครั้งที่แล้วคุณใส่ถุง น่อง ตอนส้นเท้าตอนตอนส้นเท้า แตกทำให้ถุงเนาะถุงเนาะถุงน่องขาด ถุงน่องใหม่แท้ๆ ของขวัญที่ ของพ่อก็คือใช้น้ำเวทมนต์แก้ ส้นเท้าแตกน้ำอะไร นั่งตรงนี้แช่เท้าในน้ำ ใช้น้ำเวทมนต์ล้างเท้า เป็นไง รู้สึกส้นเท้านุ่มขึ้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำนี้ใช้ เงินซื้อมาหรือเปล่าไม่ใช่แน่นอนน้ำนี้ จากเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู วิธีบำวิธีบำรุงส้นเท้าแตกให้นุ่มเนียน ตอนนี้ผมจะโชว์วิธี วิธีบำรุงส้นเท้าแตกให้นุ่มเนียนเป็นเวลาสิบห้าวินะครับ ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ ควรใช้วิธีนี้สี่วันครั้ง วันครั้งนะนะแล้วแล้วส้นเท้าจะเนียนนุ่มโดยไม่ต้องเสียเงินความตึงหนืดของครอบครัวตึงหนืดเรานี่สุดยอดจริงๆยังยังไม่จบนะเอาผ้าชุบน้ำไปอุ่นในไมโครเวฟสามสิบวินาที แล้วเอามา ห่อเท้าช่วยคลายความเหนื่อยละ ล้าแล้วทำให้ผิว ชุ่มชื่น ชุ่มชื่น ไม่แห้งแตก ที่รัก คุณกลุ้มใจเรื่องเท้าอยู่แท้ๆเลยผมผมสนใจแต่เมื่อแต่มือแถมใช้เงินอีก ผมเป็นสามีที่ไม่น่าศรัทธา ไม่นะคะคุณคือสุดยอดของครอบครัวตึงหนืดขอโทษที่ฉันงอนไม่ไม่เข้าใจเรื่องไม่หรอกคนอะไรก็ยิ่งงอนยิ่งน่ารัก ให้ จะอ้วกแล้ว หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก เตรียมของขวัญอะไรไว้ เอาไปให้ของขวัญแม่ ของขวัญที่ของพ่อจะดู ด้อยค่าทันที ของขวัญของผมคือความทรงจำตอนพ่อ แม่ยังหนุ่มสาว กลัวจะเป็นความทรงจำแสน เลวร้ายนะสิ นี่ไงของขวัญเฮือก น้ำน้ำส้มสายชู นี่มันอะไรกัน แม่ตกหลุมรักพ่อเพราะน้ำส้มสายชู ได้กลิ่นนี้แล้วจะได้นึกถึงความหลัง สาน้ำใส่พ่อแม่เป็นของขวัญเหรอ ของขวัญพ่อแม่ ให้นึกถึงความรักของพ่อพ่อและแม่ไงครับ โรแมนติกจะตาย แต่แต่มันมีกลิ่นเท้าที่รักด้วยแหละ เสบตา เอาเสื้อแพงๆมาใส่มาเช็ดน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นนี่ครับ แม่จะได้ใส่เสื้อสะอาดสะอาด ย่องย่องย่อง น้ำส้มสายชู